บทที่ เจ็ด สิบสอง ชั่วโมง หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีมีความเงียบในห้องสังเกตการข้างห้องสอบสวน ไม่ว่าระยะทางจะห่างแค่ไหน ไม่มีใครแม้แต่จะกระพริบตา รองผู้อำนวยการโฮอิลเคียง ประหลาดใจมากจนไม่สามารถแม้แต่จะหันศีรษะขนาดพูดกับทรงไว้คัง หัวหน้าแผนกอาชญากรรมรุนแรง ซึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขา ทรง นี่มันใช้ได้ผลจริงๆเหรอ เขา เขาไม่น่าจะมองเห็น เป็นไปได้ที่จะมองผ่านกระจกสีชา หรือกระจกพิเศษในห้องสอบสวนได้ ก็ต่อเมื่อใช้อุปกรณ์พิเศษจากหน่วยโจมตีเคลื่อนที่ของทหารเท่านั้น แต่เมื่อเห็นชุนยาวุนก็รู้สึกเหมือนว่าเขาสามารถมองทะลุกระจกได้จริงๆ คนที่มองไม่เห็นจะจ้องมาที่ฉันได้อย่างไร โฮดิวเคียงตะโกน เมื่อทรงเว่ยคังไม่สามารถตอบได้ นักสืบหญิงผมสั้นก็พูดขึ้น รองผู้อำนวยการคะ เขาอาจจะพยายามทำให้เราไขว้เขวด้วยการขู่ได้ค่ะ ขู่ ห้องสอบสวนปรากฏในภาพยนตร์และละครสมัยนี้บ่อยแค่ไหนคะ ไม่มีทางที่พวกเขาจะไม่รู้ว่ามีคนอยู่หลังกระจก เมื่อได้ยินคำพูดที่สงบของเธอ โฮอิลเคียงก็ส่ายหัวด้วยความผิดหวัง การเรียกสิ่งนี้ว่าการขู่เป็นเรื่องโง่เขลา ชายคนนั้นมองตรงมาที่รองผู้อำนวยการและพูดถึงตำแหน่งของเขาด้วย หมอนี่เป็นนักรบมูริม เราไม่สามารถคิดเรื่องนี้จากมุมมองของคนธรรมดาได้ โฮอิลเคียง ซึ่งสั่นสะท้านเมื่อครู่ก่อนก็สงบลง การที่จะมาถึงตำแหน่งของเขาได้ เขาไม่ได้แค่เล่นกอล์ฟและเอาใจผู้บังคับบัญชาโง่ๆของเขาเท่านั้น เขาเห็นด้วยกับสิ่งหนึ่งที่นักสืบหญิงพูด เขาอาจจะพยายามทำให้เราไขว้เขว ในกรณีนั้น เขาไม่ควรแสดงอาการสั่นคลอน การตกอยู่ในจังหวะของอาชญากรจะทำให้การสอบสวนเป็นไปได้ยาก แม้ว่ากระจกนี้จะไม่สามารถหยุดเขาจากการมองเห็นได้ แต่กระจกก็ไม่น่าจะมีปัญหากับการกันกระสุนและกันเสียง โฮอิลเคียงกดปุ่มหน้ากระจกและเปิดปากพูดอย่างใจเย็น คลิก คุณเห็นเราไหม เขาต้องแน่ใจ เขาต้องการการยืนยัน คนของคุณไม่ได้บอกเหรอว่ามองไม่เห็นเหรอ โฮอิลเคียงขมวดคิ้วเมื่อได้ยินคำพูดของชุนยาวูนอีกครั้ง เขาพูดขณะที่มองผ่านกระจก บรรยากาศเงียบมาก จนน่าจะยากที่จะรู้ว่ามีใครอยู่ในห้อง ไอสารเลว ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขารู้สึกรำคาญกับทัศนคติของชุนยาวุน โดยไม่เสียความสงบ โฮอิลเคียงกดปุ่มและพูด ปล่อยหมอไป โฮอิลเคียงเรียกร้องให้ปล่อยตัวโชเซจง ถ้าเขายังคงจับชายคนนั้นไว้ หมอก็จะกลายเป็นตัวประกันของเขา อึปโปรด โชเซจง ซึ่งหวาดกลัว เกือบจะขอร้องชุนยาวุน โฮอิลเคียงยังคงพูดต่อไปด้วยท่าทีที่สงบ ถ้าคุณปล่อยให้หมอทำงานของเขาและไป ผมจะทำให้แน่ใจว่าการลงโทษของคุณจะน้อยที่สุด ความพยายามที่จะเจรจา ผมคือรองผู้อำนวยการสำนักงานรักษาความปลอดภัยสาธารณะ ผมมีอำนาจที่จะหลับตาข้างหนึ่งในกรณีพิเศษ รองผู้อำนวยการ มีคนอยู่เหนือผมที่นี่เพียงคนเดียว คุณยังไม่เชื่อใจผมอีกเหรอ ฮะ แน่นอน มันเป็นเรื่องโกหก เขาแค่ต่อรองเพื่อชีวิตของหมอ ในใจของโฮอิลเคียงเต็มไปด้วยความคิดที่จะลงโทษชายในห้องสอบสวนแล้ว ฉันจะแสดงให้แกดูว่ามันเป็นอย่างไร กล้องวงจรปิดในห้องสอบสวนและห้องสังเกตการยังคงทำงานอยู่ และคนที่ทำงานให้เขาก็กำลังดูอยู่ ซึ่งหมายความว่าเขาต้องแสดงทักษะของเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ รองผู้อำนวยการคะ การเจรจากับอาชญากร ผมจะรับผิดชอบเรื่องนี้เอง รองผู้อำนวยการ คนอื่นๆไม่รู้เรื่องนั้น และคิดว่ารองผู้อำนวยการของพวกเขากำลังพยายามช่วยหมอ พวกเขาไม่รู้ว่าโฮอิลเคียงเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี อย่างไรก็ตาม มีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่โฮอิลเคียงพยายามจะเจรจา ฮึ ฉันดูเหมือนจะเจรจากับอาชญากรเหรอ สายตาของโฮอิลเคียงมองไปที่อื่น เป็นมือที่ว่างของโชเซจง เข็มฉีดยาชาที่โผล่ออกมาจากกระเป๋าของเขาครึ่งหนึ่ง โชเซจงเป็นหมอที่รับผิดชอบคดีส่วนใหญ่เช่นนี้ และทุกครั้งที่เขาเข้ามา เขาจะเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่เป็นไปได้ ด้วยการเบี่ยงเบนความสนใจจากเขาสักหน่อย ก็สามารถใช้สิ่งนั้นได้ โฮอิลเคียงยิ้ม เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ชุนยาวุนสังเกตเห็น คลิก โฮอิลเคียงกดปุ่มอีกครั้งแล้วพูด เราจะไม่ตรวจเลือดแล้ว ปล่อยชายคนนั้นไป แครก กากกาก ก่อนที่คำพูดของเขาจะจบลง เสียงกรีดร้องก็ดังมาจากโชเซจง โชเซจงซึ่งข้อมือหักก็คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด ไม่สามารถควบคุมความโกรธของเขาได้ โฮอิลเคียงกระทืบเท้าและตะโกน ไอ้สารเลวนั่นมันทำบ้าอะไร เขาไม่คาดคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นโดยที่ยังไม่ได้ฉีดยา ด้วยน้ำเสียงที่ดูถูกชุนยวุนพูด ฉันเดาว่าแกโง่ แกคิดว่าฉันมองไม่เห็นผ่านกระจกเหรอ นี่มัน รองผู้อำนวยการพูดไม่ออกอยู่ครู่ ด้วยทัศนคติของชุนยวุน เขาจึงลืมไปว่ากระจกในห้องสอบสวนทำหน้าที่เหมือนกระจกเงา บ้าเอ้ย ถ้าเขาคิดให้ดี เขาคงจะห้ามโชเซจงไม่ให้ใช้เข็มฉีดยานั้น เป็นวิธีของชุนยวุนที่จะบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของคุณเอง มีเหตุผลอะไรที่ฉันจะต้องจับชายคนนี้เป็นตัวประกัน อะไรนะ อย่าทำเรื่องไร้สาระ และเลิกคิดไปได้เลยว่าฉันมาที่นี่เพราะฉันกลัวพวกแก เมื่อได้ยินคำเตือนของชุนยาวุน โฮอิลเคียงก็ชกกระจกด้วยกำปั้นของเขา ไอ้ ไอ้สารเลว เขาลืมเรื่องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และจบลงด้วยการด่าเขา ทั้งทรงเว่ยคัง และนักสืบอีกสองคนไม่ได้พูดอะไรขณะที่มองไปที่เจ้านายของเขา ไอสารเลวราคาถูกนั่นจะมาขู่ฉันได้อย่างไร รองผู้อำนวยการสำนักงานรักษาความปลอดภัย มันไม่ดีเลย ทัศนคติของชายที่ถูกขังอยู่ในห้องสอบสวน ภาพลักษณ์ที่ดีหรืออะไรก็ตาม เขาไม่สามารถอดกลั้นตัวเองต่อไปได้ โฮอิลเคียงซึ่งใช้กำปั้นชกกระจก ก็ตระหนักถึงบางอย่างขึ้นมาทันที ฮะ เดี๋ยวนะ ฉันกดปุ่มไมโครโฟนก่อนหน้านี้หรือเปล่า เขาโกรธมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน จนเขาไม่รู้ตัว เห็นได้ชัดว่าปุ่มไมโครโฟนไม่ได้ถูกกดเมื่อเขาสะบัดชายคนนั้น มองย้อนกลับไป เขาถามทรงเว่ยคัง ฉันกดปุ่มไมโครโฟนโดยบังเอิญหรือเปล่า เออ เขาสามารถบอกได้จากความตกใจ เขาคงจะปล่อยปุ่มด้วยความตกใจเมื่อเห็นข้อมือถูกหัก เขา เขาเป็นเหรอ ห้องสังเกตการกันเสียง ดังนั้นแม้ว่าใครจะตะโกนข้างใน เสียงก็ไม่มีทางเล็ดลอดออกไปได้ แต่ชุนยาวุนสามารถฟังเขาได้ โฮอิลเคียงจ้องไปที่ชุนยาวุนด้วยสายตาที่หวาดกลัว แก แกเป็นตัวอะไรกันแน่ ชุนยอวุนตอบด้วยเสียงต่ำ ฉันไม่มีเหตุผลที่จะบอกแก อย่ามารบกวนฉันอีกในขณะที่ฉันอยู่ที่นี่ นี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายของแก ฮะ โฮอิลคยองอุทาน อาชญากรกำลังพูดด้วยทัศนคติที่บอกว่าเขากำลังจะออกจากห้องสอบสวนในไม่ช้า พยายามอดกลั้นความโกรธให้มากที่สุด โฮอิลคยองถามทรงเว่ยคังโดยไม่มองย้อนกลับไป ห้องสอบสวน สี่ และ ห้าสำหรับคนที่มีความสามารถพิเศษใช่ไหม ใช่ใช่ครับ เขาอยู่ที่นี่เพราะเขาเป็นมูริม โอเค เขาถามเพื่อยืนยัน ห้องสอบสวนที่ชุนยอวุนถูกขังอยู่ มีไว้สำหรับคนที่มีความสามารถพิเศษโดยเฉพาะ ในบรรดาผู้ที่มีความสามารถพิเศษ รวมถึงนักรบมูริม บางคนเชื่อในพลังของตนเอง และไม่เคยให้ความร่วมมือกับตำรวจ ดังนั้น ห้องนี้จึงทำจากโลหะผสมพิเศษ กระจกระหว่างห้องทำจากวัสดุกันกระสุน ที่สามารถทนต่อการเจียด้วยเครื่องจักรได้นานกว่า สิบห้า นาที และไม่แตก คลิก โฮอิลคยองเปิดกล่องนิรภัยข้างไมโครโฟน มีปุ่มสองปุ่ม ทางซ้ายเป็นปุ่มสีเขียวที่ปล่อยยากล่อมประสาทและแก๊สยานอนหลับ และทางขวาเป็นปุ่มสีแดงที่ปล่อยแก๊สน้ำตา อุปกรณ์ที่ติดตั้งเพื่อปราบปรามผู้ที่อาละวาดระหว่างการสอบสวน เฮ้อ เขาหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่จะมองผ่านกระจก ถ้าชายคนนั้นได้ยินเขา เขาก็ไม่จำเป็นต้องกดปุ่มเพื่อพูด ฉันไม่สนว่าแกจะมีเส้นสายอะไร อืม สำหรับการทำร้ายชีวิตของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสาธารณะ แกจะถูกจำคุก ยี่สิบสี่ ปี ฉันเคยเห็นคนเป็นสิบสิบคนที่ขู่ว่าจะเชื่อในความสามารถของตัวเอง เขาพูดอย่างใจเย็น แต่มีอาการสั่นในเสียงของเขา เห็นได้ชัดว่าเขาโกรธ ด้วยนิ้วชี้ของเขา โฮอิลคยองกำลังจะกดปุ่มสีแดง ทรงเว่ยคังซึ่งเห็นเช่นนั้น ก็งงงวย รอง รองผู้อำนวยการครับ หมอโชยังอยู่ในห้อง ถอยไป โฮอิลคยองยื่นฝ่ามือออกมา และทำท่าไม่ให้เข้าใกล้เขา เขม่นมอง เขายังคงพูดกับชุนยอวุนต่อไป แกขอให้เราไม่รบกวนแกหรอ ฮะ ไอ้บ้า ฉันจะเดิมพันตำแหน่งรองผู้อำนวยการของฉัน เพื่อให้แน่ใจว่าแกจะไม่ได้เห็นแสงตะวันอีกเลย แกจะไม่ได้ออกจากห้องสอบสวน ถ้าแกออกมา แกจะถูกตีตราว่าเป็นอาชญากร และถูกนำตัวขึ้นศาลทันที ปั้ง ในขณะนั้น ชุนยอวุนก็ชกกระจกด้วยฝ่ามือของเขา แค่ฝ่ามือ แต่กระจกก็สั่นไหวราวกับถูกชกด้วยกำปั้น ไม่มีรอยขีดข่วนบนนั้น ด้วยความตกใจ รองผู้อำนวยการก็สะดุ้ง แต่ในช้าก็ยิ้มเยาะ ยืนยันว่ากระจกยังใช้นานได้ดี ฮ่าฮ่า แกคิดว่ากระจกกันกระสุนถูกเรียกว่ากันกระสุนเพื่ออะไร ราวกับว่ามันจะแตกด้วยแค่ฝ่ามือ จากกาก ก่อนที่เขาจะทันได้อวดอ้างอีกต่อไป กระจกพิเศษก็เริ่มแตกรอบๆบริเวณที่ฝ่ามือของชุนยอวุนกระแทก ชุนยอวุนไม่ได้กระแทกกระจกเป็นครั้งที่สองด้วยซ้ำ กรอด กระจกรอบฝ่ามือของชุนยอวุนเริ่มสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนรุนแรงขึ้น และน่าสะพรึงกลัว บะ นี่มันบ้าไปแล้ว ด้วยความสับสน รองผู้อำนวยการพยายามจะกดปุ่มสีแดงอย่างเร่งรีบ ตอนนั้นเอง แครก อึก กรีด กระจกแตกเป็นผง และปกคลุมห้องสังเกตการณ์จากผลกระทบ นักสืบสองคนทรงไว้คัง แล้วรองผู้อำนวยการก็ถูกเหวี่ยงไปที่กำแพง ตุบ ตุบ แคก แคก อือกระจกส่วนใหญ่กลายเป็นผง ถ้าไม่ใช่เพราะอย่างนั้น ร่างกายของพวกเขาทั้งหมดคงถูกแทงด้วยเศษกระจก พวกเขากระแทกเข้ากับกำแพง และล้มลงกับพื้น ไอจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน และหมดสติไป เก้า ตอนนั้นเอง โฮอิลคยองได้ยินเสียงฝีเท้า แม้ว่าเขาหมดสติ แต่เขารู้ว่ามีบางอย่างที่น่ากลัวกำลังจะเกิดขึ้น และพยายามจะดึงปืนออกมา แต่ร่างกายของเขาก็ลอยขึ้น กึก ปัง กึก เขาถูกยึดติดกับกำแพงของห้องสังเกตการณ์รองผู้อำนวยการซึ่งถูกยึดติดกับกำแพงด้วยแรงที่ไม่รู้จัก พยายามจะเคลื่อนไหว แต่ก็ล้มเหลว เขามีปืนอยู่ในมือ แต่มันก็ไร้ประโยชน์ รอง รองผู้อำนวยการ ดึง นักสืบชายร่างใหญ่ดึงปืนออกมาหลังจากไอ ผู้หญิงผมสั้นก็รีบลุกขึ้น และดึงปืนของเธอเช่นกัน แต่ วีดอะ ปืน ปืนของทั้งสองคนถูกดึงออกจากมือ และเข้ามาอยู่ในมือของคนอื่น เป็นชุนยอวุนที่เข้ามาในห้องสังเกตการณ์ชุนยอวุนซึ่งกำลังถือปืนทั้งสองกระบอกอยู่ในมือ ก็บีบมัน แครก เหมือนของเล่นพลาสติก ปืนของพวกเขาก็แตกเป็นเสี่ยงๆเป็นชิ้นส่วนโลหะที่ตกลงพื้น มไม่ทางทรงไว้ขังไม่สามารถแม้แต่ยืนขึ้นได้ เขาตกใจเกินกว่าจะขยับได้ ด้วยความหวาดกลัวกับพลังที่ไม่รู้จัก นักสืบหญิงก็ทรุดลงกับพื้น นักสืบชายซึ่งตระหนักว่าสถานการณ์ของพวกเขาเลวร้ายที่สุด ก็รีบวิ่งไปหาชุนยอวุน โดยคิดว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่าง